เจ้พี่น้อง วันนี้แต่พี่น้องสุขุมสุขสบายดีกันว่าจ้าคอยก็สบายดีอยู่โบ้เลยสมัยแต่เลย ปน ปนปลา ปนปลานิลผักเต็มถาดเลยโบ้ทั้งผักลวกโอผักลวกทั้งผักลวกผักสดเลิศสมัยแต่เลยบักโง่เงี้ยวกับมานำนี่บักโง่เงี้ยวมันห้อนคักเห็นบ่มันห้อนนะมันเต็มถาดมันใส่นี่บ่ได้นะมันสิลวกผักสดยายชมพู่ไงเห็นบ่ตั้งแต่อันนี้ก็ลวกผักสดยายชมพู่เห็นบ่อันนี้เป็นดอก ดอกอีหยังนี่ ดอกอันนั้นแหมดอกต้นหอม ดอกต้นหอมหิมะมาที่นี่ มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซย ออกมาโซย มาโซยก่อนสิโซย นี่ขายครีมขายครีม แก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊ะโพะผู้ใดอยากสวยอยากใสอยากสิวฝ้าหายจากหน้าใส่แล้วสิสวยสิใสสิขาวหน้าสิเนียนแบบว่าหน้าเป็นตีนกาไงตีนกาเป็นลูกคุมโกนนั่นสิใสมันก็สิค่อยๆเปิดออก เป็นสิวเป็นฝ้ามันก็สิค่อยๆจางหายไป อย่าลืม add ไลน์มาสั่งมานะคะ add ไลน์มาเลย add ไลน์ให้เห็น เตอตัวเป็นๆแม่จ๋าก็ยายชมพู่เบอร์เลยจะแม่นแต่เลย อีกคนนึงเป็นสลักคนนึงทั้งปีมันเป็นลีอยู่ มันเป็นลีอยู่เห็นไหม เลือดสมันแตนเลยเบาหิมะมาที่นี่มันลุย เปิดพระอบพกข้าวเหนียวเบา <laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ อายขึ้นหวนหวนเลยนะคะ ขอจบข้าวเหนียวก่อน เอาไว้ทั้งนี้บ่ได้ปกติเอาข้าวเหนียวไว้ทั้งนี้อุ้ยลืมลืมลืมโบยเชียดโชคดีจากพี่น้องสุขุสุขคนโบย เปิดบริสุทธิ์น้ำอืมหม้อน้ำแข็ง เลือดสมันแตนที่เก่า อันเมื่อนี้กับเขามีแต่ตะปนป่าอย่างเดียวโบ้ยเลยจะมันแต่อู้ลืมมาซ่อนมาตรงนี้ลืมมาซ่อนมาสดปนป่า ลืมมาซ้อนมาสดปนป่านะคะ เรียกว่าข้าวข้าวเหนียวอืม ข้าวเหนียวโบ้ยคุยเลยเนาะ สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยจำปนมาวันนี้ สมัยนี้เฒ่าแล้วคุยเอา อืม เลิศ นี่ดอกหอมแซ่บแซ่บ ลวกเอาเด้ ตอนแรกว่าสิหนึ่งแล้วล่ะลวกเอาดีกว่าเนาะ ลวกเอามันหวาน ข้อกับห้องพ่อข้อ แซ่บ อืม มันฮ้อน ลืมทิ้งไปดูดกินน้ำมันลวกลิ้นโอ้ ฮ้อนน้ำตาแตกเลย ฮ้อน ลิ้นสวยๆของฉัน แซ่บหน่อย โต๊ะกับมี อ่างดีไร อากาศดีด้วยมันนี่ตื่นตาเศร้าๆนะตื่นตาโอ้ตื่นแต่ตีห้าครึ่งทำความสะอาดบ้านซักเสื้อผ้าเต็มอยู่อากาศดีค่ะแดดออกซะเลย ผักนั่น ผักอย่างน้อยน่ะ นึกบอก ผักแมงดา ว่ามันผักโสเพณีเด็ผักแมงดา อืม ผัก แซ่บ อืม เลิศ อืม เลิศ อืม แซ่บ มีแฟนคลับบอกว่าอู้กินเสียภาพพจน์หมดเลยสันมาเอากันไว้ละ ไม่เป็นผู้ดี กินเสียภาพพจน์คนไทย กินขวัญแซ่บ มันบ่เสียภาพพจน์ดอก เขาบ่ได้ไปปล้นไปจี้ไปฆ่าไผเขาบ่ได้ทำร้ายร่างกายไผ เขาแค่นั่งแดกอยู่เฮียนเขา มันจะเสียภาพพจน์เพราะความ แดกความกินของเขานี่ มันเสียหมด มันเลิศ ผู้ใดจะเสียภาพพจน์ไปผู้ใดเป็นผู้ดีก็เป็นไป ข้อยก็สิกินจังซี่ล่ะแซ่บ แซ่บ ภาพพจน์น่ะมีภาพพจน์ได้ยังพูด ภาพพจน์ว่ามี เป็นแบบแบบภาพพจน์ ในความคิดข่อยนะ ในความคิดข่อยเนาะ ที่ภาพพจน์เสียเฮ็ดให้ภาพพจน์เสียคือไปเป็นเล่นชู้ อืม ไปเล่นชู้ ไปเอาเมียเขา ไปเอาผัวเขาไปตบตีกันแย่งผู้บ่าวแย่งเมียแย่งผู้หญิงกันนะมันเสียภาพพจน์เกิดมาเป็นคนเสียสัตว์เกิดอืม ยังคอยอยู่ บ่เคยเล่นชู้ บ่เคยไปเอาผัวไผ บ่เคยไปแย่งผัวไผบ่เคยไปเล่นชู้ บ่เคยไปตบตีกับไผ แค่แดกโซ่ มันบ่เสียภาพพจน์ดอก อืม ยาสัตว์สลิด สลิดดก เป็นผู้ดีหลาย อืม ผู้ดีที่เขามาเบิ่งยายชมพู่อ่ะเขามาบาด่ายายชมพู่ มีแดกหรือยัง ช่วงนี้โควิดระบาด มีแดกหรือยังอืม ยายชมพู่อยากกินอะไรก็กินนะอยากแดกอะไรก็แดกนะ จะโควิดหรือไม่โควิดไม่สนนะ แดกอย่างเดียว เพราะมีอันจะแดกมีอันจะแดก ก็แดกไป แดกของตัวเองไม่ได้ไปแดกของคนอื่น นะจริงๆนะไม่ต้องเสียภาพพจน์หรอก แค่แดกโชว์เนี่ยอืม ไม่เสียภาพพจน์ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ใช่ปูแดกโชว์แล้วเข้ามาดูยันปูว่า คนต่างชาติมาเห็น แล้วเขาบอกว่าคนไทยกินแบบนี้อ๋อกินแบบนี้แหละคนไทยจะกินแบบไหนใส่มืออืม อืม ใส่มือกินอืมแล้วท่านการันตีเลย เอาตีนกินสิ มันมีมือให้ใส่ก็ต้องเอามือมันบ่มีมือก็เอาตีนกินอืมจบสองอย่างจบ ไม่เห็นคนอินเดียเขาใส่มือกันอืม เขาเฮ็ดอันเนี่ยงล่ะ เขาเฮ็ดโรตี เขาเฮ็ดโรตีเอามาขายเมืองไทยให้พวกเจ้ากินอยู่นั่นเขาตีนหยั่งมาเด่นมาเห็นนะ อืม อืม เสียภาพพจน์บ่ ก็เห็นกินอยู่ได้ล่ะ <laughs> เนาะ ว่าพวกอินเดียเขากินมือก็ไม่เห็นเป็นอย่างแล้วว่ะ